ให้ฉันถือให้ฉันถือให้เนาะเดี๋ยวฉันจะถือให้ได้ อ่ะถือให้
สวัสดีครับแม่ครับ
ค่ะ
แม่ยู เนาะอายุจะปีกว่าแม่
เท่าไหร่ล่ะ
91
91 ปี
จ้า91 ปี
<laughs> พ่อชาลีอสมบ้านหนองตะไก้
แม่นอยู่ ก็ได้ยินแต่ชื่อละ
ครับ นี่ได้ซื้อ
อืม
เออ
เอาตะกี้เจ้าก็ไปหาข่อยอยู่แต่สมัยเจ้ายังย่างได้ ไปมาหาข่อยอยู่ พ่อชาลี
อืม
อันนี้ นางสมควรออนน้อม
อืม
อสมหมู่ซีเฮานี่ล่ะ
อืมแต่รับผิดชอบครอบครัวยาย เลยป้าพ่อมาเยี่ยมอืม
กินข้าวไปแม่
กิน บ่เศร้าดอกว่าคนเข้าอะ
กินบ่เท่า สุดยอด
อืม
เขานี่เป็น
อยากงามไรก็เอิ้น
สิ่งที่ดี
อยากงามไรก็เอิ้นเขามาให้กินเลย
ครับ
นม
ลูกหาไม่กินน้องไม่ได้วะ
บ่ทันได้กินค่ะ
บ่ได้กินเถอะ กินข้าวกับหยังมื้อนี่กินข้าวกับหยัง
หมูปิ้งค่ะ
กับหมูปิ้ง
หมูปิ้งนมสด
หมูปิ้ง
เป็นอาหารที่ชอบมากแต่ละมื้อบ่มีถามหา
หมูปิ้ง
ครับแขวยังหลายบ่แขว
อืม
อันทั้งเทิงมีทั้งใต้บ่มีจักเล่ม
ทั้งเทิงมีทั้งไตบ่มีจักเหล่ม
<laughs>
ออกหมด
เกิดรุดไปก่อน แขวเนี่ยเกิด
อันทั้งใต้นี่ หมดทั้งเทิงมีอยู่
ทั้งเทิงมีอยู่
นี่ค่ะอาหารนมที่กินนี่อ่ะ
อาหารนม บ่ขาดนม
นมเช้า
บ่ได้
นมเช้านมแลงอ๋อบ่ได้เนาะบ่ได้เนาะ
นม นม
อ่ะ
โอ้ย
แข็งแรงหลาย
ย่างเล่นออกกำลังจักเทื่อบ่
อัน อยู่รอนี่ล่ะ
อยู่รอนี่ล่ะ
อ่ะ
ก็แม่นล่ะแต่ไก่บ่ได้ดอกเนาะ
เออ
อยากสินักเลงปานนั้นแม่นบ่
ไปไสก็ให้ลูกสาวพาไป
ให้ลูกเต้าเขาพาไป
เอ
นี่แล้ว
อย่านล่มย่านล่ม ย่านล่มย่าย
กันไปกันนี่แล้วค่ะ
โอ้อันนี้
โอ้สี่ขาเป็นหกขา
อยู่สี่ขา
ค่ะสิขา
บ้านเลขที่ยังก่อน
171ค่ะ
171หมู่ 4 ตำบลหนองไผ่
หมู่ 4
เอาถามซื้อก่อนไหมพ่อยายซื้อหยังก็เอา ซื้อหยังก็
ชื่ออยู่
นามสกุล
ยิงเลย
โอ้ยเราจือได้เบิดอยู่นะ91
โอ้
ปีถ้าว่าได้หลงเด้อจำดีกว่าเฮา
ลูกจะคน
ลูกนะ <laughs>
สิบอกว่าเจ้าของเก่งบ่ <laughs> ลูกหลายคน
ลูก
ลูกทั้งหมดตอนนี้5 คน
หาคน
ผู้ดูแล
ผู้ชายจะคน
ผู้ชาย2
ผู้หญิง3
ผู้หญิง3
ยังเบิดบ่ลูกนี่
ยังค่ะลูกสาวหล่าดูแลเอื้อย2คนเฮ็ดงานอ้าย2คน อ้ายหนึ่งอยู่กาฬสินธุ์อ้ายหนึ่งก็ขายไอติมทำธุรกิจคือกัน
ครับครับครับโอ้ย
ค่ะ ผู้ดูแลออกงานมาดูแล
ลูกสาวหลามาดูแล
ลูกสาวหลา
91 ปี
โอ้ยสิได้บุญหลายเด้อ
ค่ะ
อันวัน
ลูกสาวหลา
ได้บุญ
แม่ 12 สิงหาที่ผ่านไปวันนึงเนี่ย
ขอบุญตรงนี้ละ
ได้รับหยังจากลูกเจ้าคนบ่
ไม่ ใช่
ได้ สุดยอด
ได้หยังได้หยัง
ได้หยังอ๋อได้ท่องบ่
เงิน
ดอกไม้
ได้ดอกไม
ได้ดอกไม้นึก้ว่าได้เงินกับทองได้ดอกไม้
ได้ดอกไม้
ได้หรอก
ได้เงิน
มีความสนอกสนใจมี คิดฮอดแม่ มื้อวันที่12สิงหาเนี่ยซ้ำนี่ก็ดีใจแล้วล่ะนะเราแม่เนาะลูกเต้าเขาคิดฮอดเนาะแม่เนาะในดอกไม้น้ำเขาก็ดีที่สุดแล้ว
ค่ะ เงินเขาก็ให้
เอ๊ะ
เงินก็ให้
เงินก็ให้
นับ
หลายๆบ่หลายๆบ่เงิน
อันนั้น นับกลางคืนหมดคืนยามมื้อเว้นหมดเว้น
เอาไว้ใส่ละบัดนี้เสียงไว้ใส่น้อง
เสียงเสียงและกระจกออกมา
เสียงก็บ่ดีล่ะ
<laughs>
เสียงไว้ใกล้ๆเจ้าของกันดิ
เสียงก็บ่ดีล่ะแล้วว่าได้หลายปานนี้ได้จักพันแม่
ว่าแต่พอพันเถอะ
บ่ได้พอพันดอกที่
ใบพันนับเป็นใบร้อย
อ๋อ
ค่ะก็เลยบ่ได้พอพัน นับยามใดก็ได้300 2,000กว่าบาทก็300
เอาป้าโทษ อีแม่ลูกเต้าขอบุญคุณนำเด้อแม่เด้อ
จ้า
สาธุสาธุ
ผู้ใดล่ะผู้ใดล่ะได้จำชื่อเพิ่นได้ไปล่ะ พ่อใหญ่เราซื้ออีหยังก่อเราซื้ออีหยังก่อ
พ่อใหญ่ยังก่อน
พ่อใหญ่หยังก่อน
นี่แม่
พ่อใหญ่หยังเอา
ผู้มาเยี่ยมนี่แม่มันไผ
ผู้มาเยี่ยมนี่แหม่มันไผ อืม
พ่อใหญ่ยังก่อนแม่
ผู้ใดเนาะบัด
พ่อใหญ่ชาลี นี่พ่อใหญ่ชาลี
เรามาอยู่ใหม่เลยเนาะ
บ่อยู่บ้านเฮาใหม่
ลูกชายเพิ่นมาเป็นเขยมาเป็นเขยหนองตะไก้
เออเรามาอยู่ใหม่
เออ
เรามาอยู่ใหม่
เขยบ้านอ้ายฮักข่อยนั่นแหละบ้านไอ้โท
แต่กี้ แม่น บ้านไผก็อยู่หัน
ความจำดีแด้
เออเก่งเก่ง
สุด
บ้าน
เก่ง
ยอด
แม่ยายด
พ่อบอกเธอพ่อ
ี บ้านพ่อใหญ่กัน
ยัง ยังจ้ะเดี๋ยวให้ถามก่อน
เออ
มาเป็นดองเพิ่น
จ้ะ
อืม
ครับครับ
บ้านไอ้ฮักหนูล่ะจ้ะ
ครับ
แต่เป็นสาวน้อยก็ไปอ่อนตอนก็อ้ายไปอ้ายพาไปไสก็ไป
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครั บ
แข็งแรงเป็นไห้